โดยกับสบายดีสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนอ่ะสบายดีลูกเบิดแล้ว ใส่เล็บน้อยก็สีมาหดผักพี่น้องเลย หดผักมันหวานไว้มันกำลังเกิดอย่าพาจึงได้แมวให้มันกำลังป่งขึ้นพี่น้องใส่เล็บน้อยก็สิพาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งผักมันใส่เล็บน้อยหวานไว้มือกอดกอดเพื่อนเลยพี่น้อง มันกำลังป่งกำลังขึ้นพี่น้องใส่เล็บน้อยก็สิมาหดผักตอนเช้าเนาะ กับไอเทล มาทำไมอ่ะสบายดี บ่เห็นจ้ำตั้งกล้องสูงโพด <laughs> ไปบัดนี้เมสิไปเอาน้ำให้ไว้ ไอเทลสิหดผักเลย เอาหดทำไม เฮ็ดเป็นบ่ ผูกผักก็กำลังเกิดพี่น้องเลย ตัวว่านใหม่ อันนี้ผักบัวนี่ตั้งแต่ตัวพ่อผักงวดก่อน ก็ยังได้เก็บกินอยู่พี่น้องอันนี้มัน ว่านใหม่พี่น้องเถื่อก่อนบ่มีฝุ่นใส่ เดี๋ยวนี้ออกไปเอาฝุ่นทั้งเฮือนไม่จอยพอเลย ใกล้เฮือนไม่จอยเอามาใส่ผัก กำลังเกิดผักก็ได้ เบิดและเบิดแล้วก็ยา ไม่ใช่หดดอก หดผักก่อนพี่น้องเอ้ย เบิ่งไม่หดเบิ่ง ผักกาดนะ <laughs> ตามหัวไอเทว ตามหัวเทวแล้ว เบิดแล้ว เบิดจะเบิดเลย เบิดแล้วก็ไปตักเอาใหม่ เอาใหม่อีกเด้อนี่มันตักข้างหลังพี่ อายุหันแล้วแม่เสียไปให้ มาสิปันนี่ มาสิปันให้ดอก ปันเลย จับจับจับดีๆจับ เอาหดแบบนี้ ไปหดนานใหม่นี่กว่า หดนานใหม่นะกว่า หดแต่นานเดียวแท้ เบิดแล้ว อ่ะ หดไปผู้ผู้ผู้ไปหดนานนะผู้ผู้ผู้ ย่างไปหดย่างไปพี่หดพี่ เออหดนานนี่แหละลูกนั่นแหละ เที่ยวหดพักพี่น้องเอ้ย หดทางเด้อแม่มาเอาน้ำก่อนเด้อ เบิดแล้ว มา เอาไปหดอีก ไปหดนานนะพุ่น หดนานใหม่นี่หดแต่นานเก่าละ ไม่หดผักบัวแล้วก่อนไม่ที่ไปหดนาน ผักบัวก็พอได้เก็บกินอยู่พี่น้องนานเดียว เบิดอีกแล้ว หลายๆแล้ว หิวไปเด้อผู้พดผู้ หิวไป อย่าไปหอกแต่วันเดียวให้กันย้ายๆแล้วว่ะ ยับไปนานนั่นคุณ แม่ก็เมื่อยแล้วให้แต่ตักให้เพื่อนอยู่ ตักให้ตลอด กำลังขึ้นพักกำลังขึ้น โอ้ก็พักอัน ก็พักซี่ตัวนี้เลยขึ้นซ่าก็หมู หอมป้อมเหมือนพักซี่ เอาเอา เบิดเลยฮดแต่บงเดียว ฮดหลายๆบ่อนนี้ เบิดอีกเลย เบิดเลยถ่าแม่ก่อนเด้อแม่ไปเอาก่อนเด้อ ถ่าอยู่นี่แล้ว ถ่าก่อนเด้อ มาแม่สิปันให้ ตั้งลง เพราะอะไร หดนานใหม่นี่มาหดพี่มาหดพี่ หดนานนี้พี่ อ้าไปเหยียบยังบัดนี้ บอกเขาไปเหยียบได้ ออกมา <laughs> โอ้ย หดพักมันเขาไปเหยียบนานมัน กระเบิดแล้วนี่นี่ออกมาค่ะนี่ ตีนน้อยๆนี่เขาไปเหยียบอย่าเขาไปเหยียบเด้อถ่าอยู่นี่แล้ว เหยียบหดพักพี่น้องเอ้ยหดพักก็ได้ หดพักก็เหยียบหดพักเที่ยวก็ได้ เบิกจับกล้องไปอีกก่อน อ่านเบิดอีกแล้วบ่ เดี๋ยวผ้าไม่หดก่อน พักก็กำลังขึ้น กำลังงามพี่น้องเอ้ย มาแมวให้แบบนี้ไหม มาหดพี่มาหดนานนี้ มาหดนานพี่ มาหดท่าแม่เด้อแม่ไปเอาน้ำก่อนเด้อ อย่าเหยียบเด้อ ไปหันแล้ว เบิดแล้ว เดี๋ยวพาแม่ฮดก่อน จังเอา อีกนานนี่ก็กำลังขึ้น หอมป้อมบ่ และก็ว่าและก็ลงนานพี่น้องเอ้ย ทั้งหอมป้อมกับผัก กับผักซี ใบมันบ่ทันออกหรือบ่จัก ตัวนี้ย่านผักหอมป้อมตัวนี้ เอามา เอาท่าแม่เอาท่าแม่ เบิดแล้ว ไวแท้ เท้า เบิดหลายๆ อยากได้อีกโอ้ยยับไปยับไปใส่ยับไป ยับออกไปก่อน ที่ใช่ให้นี่ยับมาพี่ เอ้ยคนน้อยนี่เนาะ ไม่อยากเห็ดเลย เอาไปพอ นานนี้ว่าน้ำลังหมูถ้าเกิดพี่น้อง พักซี่ตัวนี้ เมื่อวานใส่ตื่ม ท่าก่อนเด้อยืนท่าเบิดแล้วยืนท่ายืนท่า อีกอีกบัวหนึ่งก็แล้วเลย ท่าก่อน ท่าก่อนเด้อ ท่าก่อน อ่ะแม่เจียวให้ดอกฮดนี่นักเลย ฮดออกมันเบาก็ยังเอา มันเบาสิพร้าว เดี๋ยวให้ดอก เอามา เพิ่งไม่ไปฮดพักอยู่กระถางก็ดื้อฮดทาอยู่หั่นแหละ ฮดพักซะละนี่ก่อน เบิดเลยกับพ่อเลยลูก ฮดพักกันแล้วเลยพี่น้องเอ้ย เด้ กำลังเกิด กำลังงามๆว่าว่าฮดว่าว่าว่าสิบทีปานนี้เลยพี่น้องซองเดียว ก็ว่าหาที่คักอะไร ตัวนี้ก็กำลังเกิดอยู่พี่น้องมันแนมบ่ทันเห็น ถ้าแนมด้วยตาเปล่าสิเห็นอยู่ถ้ากล้องนะบ่เห็นปานใด ป้าตัวนี้กำลังขึ้น โอ้นานนี้แห้งขึ้นคักพี่น้องเอ้ย โอ้ซ่องๆอยู่ นานสุดท้ายนะบ่ทันขึ้นพี่น้องเอ้ย ยังไงก็สิขึ้นน้ำหลังหมู่ว่าน้ำหลังตัวนี้ โอ้ ป้าตัวพี่น้องผู้ ลูกชายก็ไปฮดอยู่ผู้พี่น้องเอ้ยบ่ เบิดแล้วบ่บัวหนึ่งนะฮดอันเงาเดียวนะบ่เทว ตู้ตู้ บัวหนึ่งนะฮดเงาเดียว มาแม่เอาให้มา บัวหนึ่งนะได้เงาเดียวบ่ลูกอ่ะย้ายไปอันใหม่เนี่ยแม่ ย้ายไปบ่อนใหม่เนี่ยกว่า บ่แม่ลูกเบิ่งแม่สิบอกนี่ฮดฮดอยู่ในพี่นี่นี่นี่จับเข้ามาเอาจับนี่ เออฮดบัดนี้ฮดใส่เงามันเด้อ โดยโดยยับเข้าอีก ยับเข้าอีก ยับเข้าอีก นี่ ยับเข้าใกล้ๆนี่ เบิดบัดนี้ สิให้แม่อีกเลยเนาะ พูดสิมาของแม่บ่ได้บ่ได้ แม่สิโฮดดอก มา ไปเอามาของจ้าแม่สิเอาให้ เที่ยวโฮดผัก โฮดกาบัวเดียวได้เงาเดียว บ่ง่ายจะคือ เอามาแม่สิเอาให้ดอก เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ จังมันจะเห็ดไปด้วยนะ แม่ก็บ่แล้วเลย โฮดแต่บ่องเก่า โฮดหลายบ่องแน่ โอ้ย ปงลง เบิ่งป้าก่อน ฮดใจฮดใจเงามันฮะ ฮดใจฮดใจ อ่าเบิดอีกแล้วเบิ่งเบิ่งแม่จะให้ดอก อย่าให้แม่จะให้อยู่ โอ้ย เอาพอ แม่เอาให้อยู่ดอก เที่ยวคนพักพี่น้องเอ้ยมาแต่คนพักเขาบ่ได้ว่านะพี่น้อง ลงมาเลยเที่ยว คนพักก็เด้อพี่น้องคนบวบก่อน ลงใส่บาตร ทาคนเด้อทาคนเด้อ พอแล้วไปแล้ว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 ไปไปเมื่อไป ไปเมื่อไปไปเมื่อไปแล้วแล้วมาไว้บัวนะ ไปมาบัวนะมา ยังไม่อยากจะ <laughs> โดยพี่น้องสเลมน้อยฮดพักกันแล้วเลยพี่น้องเอ้ยอันเที่ยวก็ให้พี่น้องเอ้ยบ่อยากยา <laughs> ให้บ่อยากยาฮดพัก สำหรับคลิปนี้สเลมน้อยก็สิได้ขอจบคลิปกันเด้อพี่น้องขอบคุณขอบคุณหลายๆ ที่เข้ามาให้กำลังใจสเลมน้อยกับลูกเนาะขอให้พ่อแม่พี่น้องเฮงๆรวยๆอยู่ดีมีแฮงเด้อ เบิดทุกท่านพร้อมด้วยครอบครัวเฮือนซานขอให้มีแต่สิ่งดีๆเด้อพี่น้อง สำหรับคลิปนี้สเลมน้อยขอลาไปก่อนแล้วสบายดี